ต่อด้วยปฐมคาเฟ่ อะไรเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้ว ระวังตกน้ำอ่ะ แน่แน่ ต้นไม้มาใหม่เพียบ โอ้ลงต้นไม้ใหม่แบบแน่นมาก มองไม่เห็นคาเฟ่กันเลยทีเดียว ร่มรื่นไหมทำใหม่ทำสวนใหม่นี่ไง โอ้สวยเลยสวยเลย ว้า โหแบบร่มรื่นจนมองไม่เห็นอาคารเลยอะ โฟกัสเดินไปนี่ไงปฐมออร์แกนิก อันนี้แหละไป ร่มรื่นไหม ร่มรื่นเลย มีบรรยากาศในร้าน ปฐมออร์แกนิกคาเฟ่ นี่ signature กาแฟน้ำมะพร้าวกาแฟน้ำกะทิ dark ช็อกโกแลต เนี่ยค่ะขนมมันจะเป็นแบบนี้แล้ว จะใส่กล่องมาแล้วค่ะ นี่ โฟกัสกินขนมถ้วยนะ โฟกัส <laughs> ขนมถ้วย <laughs> อยากกินขนมถ้วยที่นี่โอ้ยตั้งแต่เล็กจนโต มาทีไรก็ต้องมากินขนมถ้วย ไม่กินก็ร้องไห้ เรื่องมันเศร้ามากเลย อะไรโฟกัส เมื่อกรุณาทิ้งขยะของท่านเมื่อกินเสร็จนะคะโฟโต้ไป นี่เลยโฟโต้นี่พลาสติกนี่ กระดาษกระดาษกระดาษ โอเค เดี๋ยวก็หัวทิ่มลงไปหรอกก็ลงน้ำปุ้ม โฟกัส เดี๋ยวโอ้โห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  โอ้ยเฮ้ยขึ้นมา ต้นไผ่ <laughs> หมุนมาค่ะ เดินดีๆ ไปทางนู้น พิพิธภัณฑ์ปฐม ตึ๊ดหน่อยตึ๊ด ฝั่งนู้นมีกิจกรรมนะจ๊ะ มีเยอะเลย ให้อาหารปลาอีกแล้ว ให้อาหารปลา มาแล้ว 20 บาท ตอนเด็กๆโฟโต้มาทำกระติกน้ำหล่นเฉยเลย พี่เขาต้องว่ายลงไปให้เนี่ย เยอะเลยแหละ
กลัวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้ำก็กระเด็นใส่แว่นหนู
อ๋อ เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่แว่นลูก
กลัวหนูไม่เอาให้แว่นหนูเปียกอ่ะก็ต้อง
นี่ไงนี่ปลามาแล้วปลามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้เป็นมุมกิจกรรมภาพพิมพ์ธรรมชาติเนาะ ตกอยู่ ไปตากฝน เฮ้ย เข้ามา โฟกัส โฟโต้ ฝนตกฝนตกปล่อยๆ พี่เขาบอกเอาร่มไหมคะ จะได้เดินเล่นได้ไม่เสียเวลาไป นี่คือกิจกรรมเกษตรอินทรีย์ โอ้ ข้ามสะพานด้วย โอ้โห ร่มนี่ colorful มากไหมก็ ข้ามสะพาน ไหน ข้ามไป มีแผนที่บอกว่าอะไรอีก หมู่บ้านชาวนา มีวัว มีไอ้นี่แน่เลย มีควายไงที่พี่เขาบอก ธรรมชาติไหม ธรรมชาติสุดๆ นี่บึงนะเนี่ยน้ำแบบล้นมากนะ ถ้าเดินผิดคือหล่นวุบ นี่ปัจจัยการผลิตการเกษตรอินทรีย์ หลบเข้ามาในอาคารก่อน สวัสดีค่ะ ไส้เดือนใช่ไหม เพาะเลี้ยงไส้เดือน โอ้โห โอ้ ดิ้งดี นี่แหละธรรมชาติ
เราเลี้ยงเพื่อให้เขาได้เขาถ่ายมูลของเขาอันเนี้ยค่ะ มาเป็นปุ๋ยไปใส่ต้นไม้
อ๋อ
ช่วยบำรุงต้นไม้ทำให้ต้นไม้แข็ง
อันนี้คือมูลของไส้เดือน เยอะอย่างนี้เลย
ค่ะกระมังหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ8 กิโล 2 กะละมังกว่าๆ
โอ้ โห
ก็เบามากค่ะพอแห้งก็เบา
เมล็ดพันธุ์เพาะปลูก ตอนนี้เขาเปิดให้เข้ามาได้เลย โอ้โอ มาดูน้องควายมีกี่ตัวเนี่ย มี4ตัว โอ้มาเลยหิวเนี่ย โอ้ โหโฟกัสทำไมเหมือนให้แพะอ่ะ มาสิป๊าป๊ายืนให้นี่ เหรอ โฟกัสมา นี่ให้อาหารน้องควายไงลูกโฟกัสมานี่เร็ว โฟกัส โฟกัสลูก ทำอะไรตรงนั้นครับ ไม่ มันไม่ออกมา โอ้โหโฟโต้โอ้โห โอ้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยหิว ฮ่าฮ่า พี่ตบกบพี่ตบกบอ่ะ ว้ายโฟกัสลอย น้ำหนักใครมากกว่ากันเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้